สวัสดีครับเพื่อนๆเพจต้นไม้สัตว์เลี้ยง แล้วก็มีอาหารด้วยนะครับ วันนี้นอกจากจะเป็นต้นไม้และสัตว์เลี้ยงก็จะมี มาทำเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ เป็นการลองทำนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ หลังจากเราเปิดกระทะนะครับ ก็เอาหมูเบคอนเพื่อใส่ให้มีน้ำมัน ภาพอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่ามือใหม่ เดี๋ยวรอให้เบคอนมันสุกก่อนนะครับ ให้น้ำมันมันออกมา ไม่รู้จะออกมาน่ากินหรือเปล่านะครับ ตอนนี้น้ำมันในหมูเบคอนเรากำลังเริ่มออกมาแล้วนะครับ ต่อไปก็ใส่กระเทียม แล้วก็ผัดกระเทียม ผัดไปสักพักจนรู้สึกว่าหมูเราเริ่มแห้งลงมานิดหน่อย อันนี้ทำตาม YouTube นะครับ แต่มันไม่สวยเหมือน YouTube เลย เดี๋ยวเปิดไฟให้แรงนิดนึง เขาบอกว่าให้ไฟไม่ต้องแรง แต่คนทำใจร้อน เอาแล้ว เอาแล้ว แล้วเขาบอกว่าต้องมี พริกหอมมั้งครับ แต่เราไม่มี เราก็จะใช้พริกกับต้นหอมดีไหม โอเค เริ่มแห้งแล้ว ตอนนี้ก็ใส่พริก สักครู่นะครับ แล้วก็ หอม แทนพริกหอมนะครับ <laughs> ตามด้วยรากผักชี รากผักชีมีน้อย มีน้อยก็ใช้น้อย นี่สีไม่ดู สีดูไม่น่ากินเหมือนใน YouTube เลย หลังจากนั้นเขาก็บอกว่าให้ใส่ ขิง ขิงอ่อนนะครับ แต่เราไม่มีขิง ให้ให้ใส่ขิงแก่ แต่เราไม่มีขิงแก่ เราก็ใส่ขิงอ่อน <laughs> ปรับสูตรเข้าไปเรื่อย กลิ่นเริ่มจะมาแล้วนะครับ กลิ่นความไหม้ เดี๋ยวใส่ต้นหอมอีกหน่อยดีกว่า มีใบผักชีนิดหน่อยนะครับ รอให้ขิงมันหอมนิดนึงครับ เห็นเขาบอก เริ่มมีความหอมนะครับ ต่อไปเขาบอกให้ใส่อะไรนะ ใส่เห็ดหอม เราไม่มีเห็ดหอม เรามี ส้มแขก <laughs> เป็นชิ้นคล้ายๆกันครับ สีดำๆ มีรสชาติเปรี้ยว แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ผัดไปสักพักหนึ่ง โอ้ในคลิปก็สวยมากนะครับ แต่ที่ทำนี้ไม่เหมือนในคลิปเลยอะ โอเค เบคอนก็เริ่มหอมแล้วก็เริ่มแห้งแล้ว ตอนนี้เขาก็บอกว่าให้เติมน้ำ น้ำซุปอะครับ แต่เราไม่มีน้ำซุป ก็เป็นน้ำธรรมดา ทำไปด้วยดู วิธีทำใน YouTube ไปด้วยนะครับ แต่ของเขาสวยงามนะครับ เขาเติมน้ำแล้ว เดี๋ยวผมเติมน้ำก่อนนะ เติมน้ำลงไปแล้ว หลังจากเติมน้ำไปแล้วก็รอน้ำเดือดนะครับ อ่ะ แต่สียังไม่เหมือนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเริ่มปรุงเครื่องปรุง เสร็จแล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาว แล้วเขาบอกว่าให้ใส่พริกไทยดำ แต่เราไม่มีพริกไทยดำ เราใส่พริกไทยขาว กำลังเดือดเลย กันไม่อร่อยเราก็ใส่อร่อยชัวร์ นิดนึง ผงปรุงรส สีเริ่มพอได้แล้วนะครับ คล้ายๆ ต้องเติมน้ำเปล่าไม่รู้ เริ่มเดือดแล้วนะครับ มีความหอมนะครับ แต่รสชาติยังไม่รู้ว่ายังไง แล้วก็บอกว่าใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายสักสองช้อนดีไหมครับ ไม่ควรกินหวานนะครับ เดี๋ยวอ้วน เริ่มหอมกับเขาแล้ว <laughs> แล้วก็บอกว่าให้ใส่เหล้าจีน แล้วก็น้ำมันงา เหล้าจีนเราไม่มี เหล้าจีนก็คือ อะไรเส้งชุนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ใส่ไปหน่อยแล้วกัน หนึ่งช้อนครึ่ง เชฟ อ๋อ ใส่เหล้าจีนแล้วนะครับ หรือเส้งชุนเส้งชุนอะไรสักอย่าง เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำมันงา ไม่รู้ว่าน้ำมันงาเยอะไปหรือเปล่า เขาบอกว่าประมาณช้อนนิดๆอะ เมื่อกี้น่าจะสองช้อน แล้วก็เขาบอกว่าให้ใส่เกลือนิดหน่อย สงสัยเมนูนี้จะไม่มีน้ำปลา เลยใส่เกลือ หลังจากเครื่องปรุงครบแล้วนะครับ ต่อไปก็คือเมนู ก็คือเครื่องปรุงกุ้ง กุ้ง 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 วันนี้ห้องครัวเพจไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟตรงใกล้กับเตาอะ มองเห็นกันไหมครับ กุ้งเราเริ่มสีออกแดงๆแล้วครับ สีสวยแล้ว ก็ใส่วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำมาแล้วนะครับ โอ้ยังไม่ค่อยนิ่มนะเนี่ย แช่เกิน ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับเนี่ย หย่อนวุ้นเส้นไปเลย วุ้นเส้นสองห่อ เยอะไปไหมครับ เดี๋ยวพักไว้แป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็คนเบาๆให้กุ้งโผล่ขึ้นมา ไม่เหมือนใน YouTube นะครับเนี่ย แค่มีความคล้ายหน่อยนึง คราวนี้ก็ใส่ใบขึ้นช่าย ใส่ไปเลย ใส่ขึ้นช่ายเสร็จแล้วเราก็ปิดฝา แป๊บหนึ่งนะครับ ผ่านไปห้านาที โอ้ควันขโมง พอใช้ได้ ใน YouTube เขาบอกว่า อ้าว มันไหม้ข้างล่างนี่หว่า ใช้ที่คีบพลิกไปพลิกมา เผลอแป๊บเดียวมีไหม้นิดนึง โอเค นิดหน่อย ไม่เยอะ นี้นะครับ เอากุ้งมันอยู่ข้างบนก่อน เดี๋ยวกุ้งมันจะสุกเกิน ไฟก็ไม่สวย โอเค เดี๋ยวปิดฝาไปอีกแป๊บนึงนะครับ น่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวจัดใส่จานนะครับ ถ่ายรูปในที่สว่างให้ดูว่าพอน่าดูไหม เสร็จแล้วครับผม จัดใส่จานเรียบร้อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ